สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพา พาหยัง พาแซ่บ <laughs> พาแซ่บมาดู พาแซ่บ โอ้ย ลูกกระเด็นเบาๆนะ มื้อนี้แม่ชบาพามากินแกงไตปลาจ้ะ แกงไตปลาบ่ได้เฮ็ดเองเด้อ ซื้อเขาเจ้ามา ซื้อนำอันพี่คนไทยเขาเจ้ามานั่นแหม อันเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บแซ่บ แม่ชบา อันเห็นเขาเจ้ารีวิวมาว่ามันแซ่บ มันก็เลยสั่งมากิน มันแซ่บอีหลี ซื้อมาสามอย่าง มีอันคั่วกลิ้ง แกงเหลือง แล้วก็แกงไตปลา แซ่บซุอย่าง อย่างละ 1,000 เยน หรือว่าอย่างละ 300 บาทจ้ะ อันนี้ก็ 300 บาท โอเค แม่ชบาก็เลยสิมากินเป็นกับขนมจีนน้ำยา อันขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาจ้ะ ชบาจะเฮ็ดของแม่ลูก มื้อนี้มากับชบาข้าวเที่ยงก็ละจ้า ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง มาจ้าพี่น้องจ้า มากินกับแม่ชบาจ้า โอ้ อันก่อนอื่นแม่ชบาขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ชบาจ้า ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจมันให้แม่ชบามีพลังแรงใจในการเฮ็ดช่องยูทูบต่อไปจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดมันแบบว่าเฮ็ดให้บ่มีไผเบิ่งก็เฮ็ดจั่งซี้นะ ก็มีความรู้สึกอยากเฮ็ดจั่งซี้นะ อันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะจ้ะ มื้อนี้สิมากินแบบช่องหนึ่งที่เขาเจ้ากินน่ะแหม เคยเบิ่งบ่ช่องอันที่เขาเจ้ากิน ตับเป็นเส้นๆ ตับเป็นก้อนๆ แหม มันมีคลิปหนึ่งที่เขาเจ้ากินขนมจีน แม่ชบาสิมาเลียนแบบว่าแม่ชบาสิคือบ่ จ๋า
ขอ
ขอหยัง ขนมจีนบ่ ลูกกินข้าวแล้วเด้อจ้า ลูกกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าอิ่มไป มาจ้าพี่น้องจ้า บ่เว้าหลาย ยายห่างเว้าหลายเนาะแม่ชบาเนี่ย มากินข้าวนำแม่ชบาจ้า เขาเจ้าคือดูดได้ดูด แต่แม่ชบาคือดูดได้แป๊บเดียว เจ็บหยัง วางไว้ ขนมปะปะ
ปะปะปะ
แม่ลูกอ่อนจ้ะแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนก็ต้องมาแพ็คคู่เอ้า กินข้าวแล้วก็พาไปอาบน้ำนอน ก็แล้วแต่ฮะ อ้ำอ้ำอ้ำ มาละ อันนี้ดิ ครับ ไผบ่กินขมบ่ได้หรือว่าบ่มักกินขมแต่อยากกินมะระกินมะระจีนได้จ้ะมันบ่ค่อยขมปานใด ขอบคุณค่ะ เอาวางไว้ เอาวางไว้จ้ะ ต้องสิล่ะค่ะกินข้าวอิ่มเหรอ อยากออกไหมอยากเล่น นี่ เอากินจาน แตงโม อย่างรู้ปะ มันแซ่บมาก โซเมงสินโซเมงเลยจ้ะ เนื้อปลามีกลางมาล่ะ มันไหลลงเลย มึง จักหน่อยหนาวแล้วก็บ่มีกิน
Okay.
จ้า บ่เอาละ บ่เอาจ้า เผ็ด มันยังมี ลูกหัวเราะ แซ่บ กลืนน้ำลายน้ำ ครับ แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
แซ่บ
แตงโม ไม่เฮ็ดผัก เอ้า ติดบ่ ไม่ติดดอก
ติดละ
ผัก
เพิ่ง เพิ่งที
ครับ
กินหนัง
ขอบคุณค่ะ ไปก่อนลูก มีไปก่อน ไป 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 พาลูกแบบนั้นมาก็จัง ไป แซ่บ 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 ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย